พาคุณผู้ชมไปชมเรืออีโปงยักษ์อายุ 70 ปี ขนาดใหญ่กว่า 9 เมตร ที่ขุดจากไม้ประดู่ต้นเดียวน้ำหนักเกือบ 2 ตันค่ะ ที่วัดบ้านโจดตำบลท่าเยี่ยม อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการจัดเตรียมงานฉลองพระอุโบสถ ผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตค่ะ ซึ่งงานปิดทองฝังลูกนิมิตนั้นจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568โดยในตอนนี้ทางวัดได้มีการเตรียมสถานที่สวยงามตระการตา และอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ ก็คือการนำเอาเรืออีโปง อายุเก่าแก่กว่า 70 ปี ซึ่งมีความพิเศษก็คือเป็นเรืออีโปงที่ทำจากต้นประดู่ มีขนาดความกว้าง 1.75 เมตร ยาวถึง 8.7 เมตร น้ำหนักกว่า 2 ตันและที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้น เรืออีโปงลำนี้สร้างขึ้นจากการขุดไม้ประดู่เพียงต้นเดียว โดยที่ไม่ได้มีการเสริมเติมแต่งแต่อย่างใด ซึ่งจากการพูดคุยสอบถามกับนายกวางกาดกระโทก อายุ 62 ปี อยู่ที่บ้านหนองคล้าตำบลกระโทก อำเภอโชคชัย ได้เล่าเรื่องราวของเรืออีโปงลำนี้ให้ฟังว่า อายุของเรือลำนี้ไม่ต่ำกว่า 70 ปี เพราะตั้งแต่ตนเกิดมาก็ได้เห็นและได้ใช้เรือลำนี้แล้ว ซึ่งเรือลำนี้ญาติผู้ใหญ่ของตนเป็นคนสร้างขึ้นมากับเพื่อน2คนเท่านั้น โดยการใช้ขวานโยนและขวานงกถากต้นประดู่ขนาดใหญ่ทั้งต้น อาศัยเพียงความพยายามอย่างมาก เพราะในแต่ละวันนั้นจะถากได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อถางไปได้สักระยะหนึ่งก็จะมีการก่อไฟเพื่อให้เนื้อไม้อ่อนและใช้ไม้ถากขยายให้เรือมีขนาดใหญ่และแบนขึ้น ซึ่งใช้ระยะเวลาในการสร้างเรือลำนี้กว่า 1 ปีจึงแล้วเสร็จ โดยตนเองเกิดมาก็ได้ใช้เรือลำนี้สัญจร เพราะในสมัยนั้นชาวบ้านจะต้องเดินทางกันด้วยเรือในการข้ามฟากจากชุมชนหนึ่งไปอีกชุมชนหนึ่ง ซึ่งเรือลำนี้เป็นเรือที่ใช้สำหรับรับจ้างส่งคนข้ามฝั่งไปมา ในการสร้างเรืออีโปงของชาวบ้านในแถบนี้นั้นจะนิยมใช้ไม้แดงและไม้ประดู่ซึ่งเป็นไม้ที่มีความแข็งแรงทนน้ำได้ดีเหมาะกับการใช้งานเพราะการขุดเรือสักลำนั้นจะต้องใช้ระยะเวลานานมากจึงทำให้จำนวนเรือมีน้อยมากและเรือลำนี้ก็ถือเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในแถบนี้ และนอกจากจะใช้ในการขนส่งผู้คนแล้วเรือลำนี้ยังใช้ในการลำเลียงผลผลิตของชาวนาด้วย โดยทางด้านพระอธิการจารุวัฒน์จารุวัฒน์ทัตโน เจ้าอาวาสวัดบ้านโจดท่านได้บอกว่าการที่ทางวัดได้นำเรือลำนี้มาจัดแสดงภายในงานปิดทองฝังลูกนิมิตครั้งนี้ เนื่องจากต้องการให้ผู้คนได้เห็นและรู้จัก รวมทั้งจะได้รู้ถึงการดำรงชีวิตของชาวบ้านในอดีต ซึ่งเรือลำนี้จะใช้ในการลำเลียงส่งผู้คนและผลผลิตทางการเกษตร ที่ส่วนใหญ่จะเป็นข้าว เพราะชาวบ้านแถบนี้จะทำนากันเกือบทั้งหมด และด้วยความที่พื้นที่บริเวณนี้เป็นที่ลุ่ม มีลำน้ำมากมาย การใช้ชีวิตกับเรือจึงเป็นวิถีชีวิตของคนชุมชนแห่งนี้ ซึ่งเรือดังกล่าวถือว่าเป็นเรืออีโปงที่หาชมได้ยากในปัจจุบัน และที่สำคัญขุดจากไม้ประดู่เพียงแค่ต้นเดียว มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วในแถบนี้ ทางวัดและชาวบ้านจึงอยากจะนำมาให้ผู้ที่เข้าร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตได้ชื่นชมและหวนรำลึกถึงวันวานในอดีตค่ะ